สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับฟรีนในคลิปที่สามนะคะ ฟรีนเล่นโซเชียลเอ่อ Facebook ค่ะ ไลน์ ไอ จี Twitter ค่ะ เป็นโพสต์ของ ไอ จี ค่ะ โพสต์เกี่ยวกับงานประจำปีค่ะ เป็นแคปชั่นอีโมจิจุดสีขาวกับจุดสีดำค่ะ แล้วก็มี ซี อาร์ พี่ที่ถ่ายรูปให้ค่ะ ได้ทั้งหมดน่าจะ สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ไลค์ค่ะ ฟรีนถ้ามีนางฟ้านะคะ ให้พรฟรีนหนึ่งข้อฟรีนก็จะขอให้ครอบครัวของฟรีนอยู่กับฟรีนนานๆค่ะ ก็ฟรีนก็เคยโดนจีบแบบแบบเดินผ่านอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ แล้วก็แบบเฮ้ยเฮ้ยน้องแล้วก็แบบผิวปาก ทำทำไมคะ ตลกดี ไม่รู้อ่ะเขาแบบชอบทำแบบเนี้ยหนุ่มในสเปคก็ชอบขาวๆค่ะ ตี๋ๆหน่อย ลีมินโฮได้ไหม ตอนนี้เป็นน่าจะเป็นที่ติดตามน่าจะเป็นน้องเป่าเป่าแก้มย้อยๆลูกกุ๊บกิ๊บค่ะน่ารัก ความลับส่วนตัวของหนูน่าจะเป็นหนูกินบุฟเฟ่ต์แล้วหนูพุงออก แต่ว่าคนเขาก็ดูไม่ออกหรอกเพราะหนูผอม แต่ว่าหนูมีพุง ตอนนี้กำลังถ่ายโฆษณาค่ะกับพี่แพนเค้กแล้วก็พี่หนูนาของมิสไวเซอร์ค่ะค่ะยังไงก็อย่าลืมติดตามฟรีนในคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย